ถ้าถามว่าซื้อเวียสเนี่ยคุ้มไหม มีบางคนบอกว่าซื้อเดอะบรอยคุ้มกว่า นั่นหมายถามว่าคุณไม่ได้เติมเน็ตนานแล้วนะครับ คุณมีปัญหากับระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> อันนี้บอกได้เลย สวัสดีทุกท่านทาง ThaiSportPlus ครับ วันนี้อยู่กับผมบีแหลมสิงห์เหมือนเดิมนะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์ครับ เจอหน้ากันก็ต้องคุยเรื่องดาราครับผม <laughs> ดาราฟุตบอลนะครับ เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้เนี่ยมีการตีไม้ส่งกันเป็นที่เรียบร้อยครับ จากพี่เล็กโน่ครับ ไปเป็นพี่เป็ดทูพี <laughs> วุ่นวายมาก แล้วพวกเราเนี่ยไม่ค่อยชอบครับ เราก็ตามดูยันตีสามครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวุ่นวายจริงเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยากไปญี่ปุ่นแล้วครับ เพราะว่าอยากกินแกงกะหรี่นะครับเอาล่ะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะต้องพูดกันนะครับ นั่นก็คือช่วงนี้เนี่ยหลายลีกเริ่มที่จะปิดตัวเองลงนะครับ หลายลีกก็ใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับ หนึ่งในลีกที่ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือบุนเดสลีกาเยอรมนี ซึ่งปีนี้เราได้แชมป์ใหม่ แต่ว่าเป็นหน้าเก่านะครับ นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์มา สิบเอ็ด สมัยติดต่อกัน แล้วก็เสียแชมป์ให้กับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ครองแชมป์ได้เป็นสมัยแรกตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาเลย หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะครับ แล้วการเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายของพวกเขาเนี่ยก็ได้รับการยกย่องและถูกจารึกไว้ว่านี่คือทีมแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเยอรมันด้วย ที่เป็นแชมป์โดยไม่แพ้ใคร แล้วปีนี้พวกเขาถึงแม้ว่านะครับจะไม่ได้แชมป์แต่การที่พวกเขาเนี่ยเล่นเกมเยือนแล้วไม่แพ้เลยนะครับ นี่คือทีมแรกในประวัติศาสตร์อีกเช่นกันที่ไม่แพ้ใครนอกบ้าน สอง ปีติดนะฮะสำหรับเลเวอร์คูเซนตอนนี้เลเวอร์คูเซนน่าเป็นห่วง เพราะว่าการสูญเสียกุนซือครับนั่นก็คือชาเบียลองโซออกไปจากทีมประกาศอำลาเป็นที่เรียบร้อย อีกหนึ่งคนที่ไปค่อนข้างแน่ก็คือเชเรมี่ฟริมปงนะครับวิงแบ็กทางด้านขวา แต่คนนี้ครับเป็นหัวใจไม่แพ้ชาเบียลองโซและสำคัญกว่าเชเรมี่ฟิมปงเยอะเลย นั่นก็คือฟลอเรียนเวียสนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกฟลอเรียนเวิร์ดเรียกใหม่ฟลอเรียนเวียสนะครับ repeat after me ฟลอเรียนเวียสนะครับนี่คือแนวรุกทีมชาติเยอรมนีซึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับในระบบของชาเบียลองโซนั่นก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เล่นอยู่ตัวซ้ายของตัวสองที่ยืนอยู่หลังกองหน้า ปีที่ประสบความสำเร็จนะฮะของเลเวอร์คูเซ่นนั่นก็คือการเล่นของเวียสเนี่ยครึ่งฤดูกาลแรกครับเขาเล่นร่วมกับทางโยนาสฮอปมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับด้วยการเล่นเป็นตัวรุกที่แนบในเข้ามา แต่หลังจากผ่านครึ่งฤดูกาลโยนาสฮอปมันเริ่มมีปัญหาครับเพราะว่าเร่งไม่ขึ้นแก่ๆ <laughs> เรื่องเรื่องไม่มีอะไรแก่ๆบวกกับวิกเตอร์โบนิเฟสครับกองหน้าซึ่งเล่นดีมากในครึ่งฤดูกาลแรกของฤดูกาลที่แล้วนะฮะ สอง พันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าเขาเจ็บจากการไปรับใช้ชาติที่ไนจีเรียครับก่อนศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้แนวรุกของเลเวอร์คูเซ่นต้องเปลี่ยน นั่นก็คือโยนาสฮอฟมันหลุดออกไป ก็จะเปลี่ยนคนนู้นคนนี้เข้ามาครับ มีทั้งโลเซกบ้างนะครับ มีทั้งอาร์ตลี่บ้าง มีทั้งนาธานเทลล่า แม้กระทั่งเชอร์มี่ฟิมปงเองก็ถูกบีบเข้ามาเล่นด้วย ส่วนข้างหน้าก็เปลี่ยนจากวิกเตอร์โบนิเฟสมาเป็นตัวของแพทริกชิก แต่มีอยู่เกมสำคัญ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไปจำภาพนั้น นั่นก็คือเกมบิ๊กแมตช์ที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นเจอกับไบเยิร์นมิวนิก ซึ่งไบเยิร์นในเกมนั้นในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับ ก็สร้าง จัดตัวเล่นในระบบเดียวกับทางเลเวอร์เลย แต่เลเวอร์เนี่ยดำเนินระบบนี้มาทั้งฤดูกาลทำให้เหนือกว่า และวันนั้นเลเวอร์แสบกว่า ก็คือเล่นในระบบ false nine แล้ว false nine ของพวกเขาเนี่ยก็คือให้ฟลอเรียนเวียสขึ้นไปยืน หลายคนอาจจะไปจำภาพนั้นครับว่าเวียสนั่นคือ false nine จริงๆแล้วถ้าจะใช้ประโยชน์จากนักฟุตบอลคนนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะ เขาจะต้องเล่นในตำแหน่งของ มิดฟิลด์ตัวรุกและคู่ด้วยนะครับ ลักษณะในตอนนี้ถ้าฟลอเรียนเวียสไปเล่นแล้วเล่น false nine คุณก็จะได้แบบคายฮาวเวร์ตครับ ซึ่งนักฟุตบอลเหล่านี้เป็นนักฟุตบอลที่ดี แต่โชคร้ายที่ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด โดยเฉพาะคายฮาวเวร์ตนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาอยู่ในเยอรมันเก่งจังเลยครับ กับเลเวอร์นี่แหละ เป็นนักฟุตบอลที่โตขึ้นมา มีอยู่แมตช์หนึ่ง ไม่สามารถมาลงสนามได้ก็เพราะว่า ต้องไปเรียนหนังสือต้องไปสอบ แม่บอกว่าต้องไปสอบก่อนเองมาเตะบอลอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตอนนั้นคิดดูครับว่าเส้นทางมันเป็นยังไง สุดท้ายเขาก็กลายมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็อยู่กับเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับ ทีนี้เวียสเนี่ยกำลังจะ กลายเป็นนักฟุตบอล หนึ่งร้อย ล้านคนต่อไปของโลกลูกหนัง หนึ่งร้อย ล้านในที่นี้คือ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ในกรณีย้ายไปทีมอื่นก็คือ แปดสิบสี่ ล้าน แต่ในขณะเดียวกันถ้าย้ายไปไบเยิร์นมิวนิก เขาบอกว่าจะต้องสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นยังไงไม่ทราบ อาจจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆไม่รู้ แต่เรื่องของเรื่องก็คือสิ่งหนึ่งนะครับ ที่มันสำคัญมากของ ฟลอเรียน เวียส นั่นก็คือการย้ายทีมครั้งต่อไป ตอนนี้ประเด็นของเวียสเนี่ยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่ที่ไบเยิร์นมิวนิกและล่าสุดก็คืออยู่ที่เรอัลมาดริดครับ ทีนี้หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ ถ้าจะต้องมาอยู่กับ มาดริด มาดริดจะเปลี่ยนระบบหรือเปล่า ถ้าอลองโซไปทำจริง แล้วถ้ามาอยู่กับแมนซิตี้ล่ะ เอ๊ะ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยซิตี้เล่นจริงหรือเปล่า แล้วในขณะเดียวกันถ้ามาลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นหลังสาม แต่มีฟิมปงมา นั่นแหละครับ นี่คือเครื่องหมายคำถามต่างๆ มากมายกับนักฟุตบอลคนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้นะครับ ในขณะที่ผมบรรยายบอลเยอรมันอยู่ แล้วก็ รับหน้าที่เลเวอร์คูเซ่นบ่อย เห็นได้เลยครับว่าฟลอเรนเวียสสามารถเล่นได้ทั้งหมดจริงๆเนี่ย สองตำแหน่งด้วยกันครับ นั่นก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ที่เล่น alongside ก็ได้เล่นคู่ก็ได้ หรือยืนตัวเดียวก็ได้ มีความรู้สึกว่าปีนี้นะครับฟลอเรียนเวียสเนี่ยคนละคนกับปีก่อน ปีก่อนเนี่ยต้องเล่นคู่อยู่ตลอด เกมไหนถ้าไม่มีคู่เขาเล่นไม่ได้ แต่ปีนี้มีความรู้สึกว่าใครมาเล่นข้างๆเนี่ย ดูเหมือนจะเกะกะยังไงชอบกล แผนของเลเวอร์ก็เลยต้องทดมิดฟิลด์ลงมาอีกหนึ่งคนนะครับ บางทีมันก็เลยล้นไป อีกจุดหนึ่งที่ฟลอเรียนเวียสเล่นได้เลยครับ ก็คือในตำแหน่ง ตัวรุกทางฝั่งซ้าย ตัวรุกฝั่งซ้ายถ้าเราเทียบณเวลาปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะ ก็คือหลุยส์ดิอาซครับ ตำแหน่งนั่นแหละที่หรือที่โกดี้กักโปเล่น แต่พอเล่นแล้วลิเวอร์พูลซื้อเวียสคนเดียวไม่ได้ ต้องซื้อแบ็กซ้ายใหม่ เพราะเวียสเนี่ย จะแนบในเข้ามา เวลาที่เขาอยู่ด้านในจะมีประสิทธิภาพกว่าอยู่ทางวงนอก เพราะฉะนั้นแบ็กก็จะถูกเปิดแล้ววิ่งได้เต็ม น่าเสียดาย ถ้าเวียสเนี่ยอยู่ทางขวานะ แล้วเปิดทางในฟิมปงวิ่งสบายเลยนะครับ แต่ถ้าเวียสมาอยู่ซ้ายลิเวอร์พูลต้องหาแบ็กตัวใหม่ เพราะ โอเคแหละ ถ้าอยู่ในช่วง top form อยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ คอนสแตนตินอสซิมิกาสเอง หรือว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเองเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากการเล่นตรงนี้เลย เพราะจะเป็นตัวที่วิ่งตรงแล้วเสียบขึ้นไป แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว โลกมันเปลี่ยน สองคนนี้ก็เริ่มอ่อนแรงลง แต่บอกได้เลยนะครับ ถ้าเวียสมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ลักษณะของเวียสเนี่ยจะคล้ายๆกับซาดิโอมาเน่ครับ ก็คือเล่นแล้วหันหลังเข้าหาประตูก่อน หันหลังเข้าหาประตูแล้วหันหน้ากลับมาให้เพื่อนนะครับ แล้วก็จะคอยแจกบอล นี่คือจุดที่สำคัญและสามารถเล่นแบบไฮบริดได้ครับ นี่คือ ตัวของฟลอเรนเวียส แต่ถ้า เอาไปเล่น false nine เอาไปเล่นทางขวา จบ รับรองเลยว่าไม่ดีแน่ นี่คือว่าที่นักฟุตบอล หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่ตัวเขาณเวลานี้เนี่ยถ้าย้ายมาอังกฤษจริงๆ อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอครับว่านักฟุตบอลจากเยอรมันเนี่ยเวลาที่ย้ายเข้ามาไปคุยดีๆครับ ค่าตัวไม่แพง อย่างก่อนหน้านี้ยูเรนบันเนี่ยในอังกฤษเนี่ยอยากจะได้ตัวเขา ปรากฏว่าเตะไปเตะมาเตะมาเตะไปยูเรนบันเนี่ยค่าตัวไปถึง สามสิบ ล้านเลย เพราะว่าย้ายในเยอรมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าย้ายมาในอังกฤษจริงๆเนี่ยมันจะแพงมากนะครับ เพราะนั้นถ้าถามว่าซื้อเวียสเนี่ยคุ้มไหม มีบางคนบอกว่า ซื้อเดอะบรอยคุ้มกว่า นั่นหมายถามว่าคุณไม่ได้เติมเน็ตนานแล้วนะครับ คุณมีปัญหากับระบบอินเทอร์เน็ต นะครับ <laughs> อันนี้บอกได้เลย และถ้าสมมุติว่า ถ้าซื้อเวียสไม่ได้ล่ะ ในราคา หนึ่งร้อย ล้าน นักฟุตบอลคนไหนที่เล่นลักษณะได้ใกล้เคียงกับฟลอเรียนเวียส คือผมจะพูดว่าจามาโมเชล่าเนี่ยมันก็กระแทกใจแฟนบาเยิร์นว่าเขาเพิ่งต่อสัญญายังไงเขาต้องอยู่ที่นั่น แต่มีนักบอลคนหนึ่งและท่านเพิ่งดูด้วย เล่นในตำแหน่งเดียวกับฟลอเรียนเวียสเลย แต่เพิ่งเล่นในปีนี้ เพราะเขาเคยเล่นปีกขวามาก่อน เล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง เล่น box to box ซ้าย แต่ปีนี้เล่นตัวรุกแนบในระบบเดียวกับเลเวอร์คูเซ่นเลยครับ นั่นก็คือ อาเบเรชี่เอเซ่ครับ นักฟุตบอลของ อดีตนักบอล Queen's Park Rangers แล้วก็เพิ่งเป็นคนยิงประตูชัยให้กับคริสตัลพาเลซเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในนัดชิง เอฟ เอ ครับ เอเซ่เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ดูแล้วดีมากในตำแหน่งนี้เพียงแต่ว่าชื่อชั้นสโมสรที่อยู่ความสำเร็จมันดูเบากว่าฟลอเรียน เวียร์ซแต่ตอนนี้ในกรณีเอเซ่ย้าย <laughs> ไม่มีต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านแน่เนื่องจากว่าเขาเพิ่งทำประตูสำคัญใน final แบบนี้ให้กับทุกคนและโลกนี้ได้เห็นครับเป็นคนที่พอมันขึ้นขึ้นมาในสกอร์ว่าไอ้คนนี้แหละเป็นคนที่ยิงแล้วดับซ่าทางฝั่งของแชมป์อย่างซุปเปอร์แชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้มือเปล่าในฤดูกาลนี้นั่นหมายความว่าไอเด็กคนนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะซื้อมิดฟิลด์ตัวรุกแบบนี้แนะนำสองคนถ้ามีตังฟลอเรียน เวียร์ซแล้วก็ถ้ามีตังน้อยหน่อยแต่ต้องมีตังนั่นก็คืออาเบเรซี่ เอเซ่ทั้งสองคนเหมาะสมมากกับระบบหลังสามอืมมันมีบางทีมเล่นหลังสามอยู่นะครับถ้าอยากได้อย่าซื้อนะเดี๋ยวเก่งขึ้นมาแล้วเหนื่อยสวัสดีครับ
สามารถติดตาม ที เอส พี Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official ที เอส พี Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง